Benz E280 นะครับ W211 ทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ กุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ยังกดรีโมทนะครับ แล้วก็ยังบิดสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ส่วนดอกนี้นะครับเป็นของลูกค้านะครับ ดอกเดิมนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ โปรแกรมผ่านระบบ OBD นะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ ทดสอบนะครับรีโมทก็กดใช้งานได้แล้วนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจ หมุน on นะครับ จากตอนแรกหมุนไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ กุญแจดอกเก่าก็ใช้ได้ปกตินะครับ เสียบกุญแจบิด on สตาร์ทครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการทำกุญแจรีโมทเบนซ์น้ำเต้านะครับ มีบริการทำถึงที่นะครับ 082 616 6655 นะครับ กุญแจหายกุญแจเพิ่มรถสตาร์ทไม่ติดเรียกใช้บริการได้ครับ ทดสอบกดรีโมทนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ล็อก เปิดนะครับ เปิดท้ายกดแช่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ